สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ TopPower Service บางแสนชลบุรีนะครับ วันนี้เรามาชมช่วงล่าง BP-51 ใน Toyota Hilux Revo นะครับ คันนี้นะครับ จากรุ่นเดิมก็จะใช้เป็นตัว สองแปดหกเก้า Coil Spring นะฮะกับ Omae Sport นะครับ ตัวสีเหลือง ตัวนี้เป็นการอัปเกรดขึ้นมาจะเป็นตัว BP-51 นะฮะ โดยที่เจ้าของรถนี่ต้องการความสูงเนี่ยให้ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ ก็เรามีการปรับค่า preload ที่เหมาะสมนะครับ ระดับจะใกล้เคียงกับเดิมนะครับ แตกต่างกันแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องค่า compress rebound เนี่ยเป็นการปรับเซตมาจากโรงงาน เป็นการให้ลูกค้าลอง test ครั้งแรกก่อนนะครับ คันนี้นะฮะใช้ยางอยู่ที่ขนาดขอบ สิบแปด นะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ เป็นยาง Cooper เอ ที สาม นะครับ แล้วก็เนื่องด้วยทรงรถเนี่ยก็จะมีการบรรทุกสัมภาระด้านหลังบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ มีการออกทริปออกอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวกันชนด้านหลังนี่ก็ติดตั้งเป็นของ เอ อาร์ บี เหมือนกันนะครับ อันนี้แต่งก็ได้สวยลงตัวแล้วก็ขับขี่ได้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในด้านหลังนะครับ จากเดิมที่ใส่ชุดแหนบไปอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็เพิ่มแค่ตัวโช้คอัพ BP-51 เข้าไปนะครับ ก็จะได้แรงดันเพิ่มมาอีกประมาณ สิบ กว่ามิลเกือบ ยี่สิบมิลลิเมตรเลยครับเนื่องด้วยแรงมันเป็น pressure แรงดันที่สูงนะครับสำหรับตัว BP-51 นะฮะ แล้วก็ทรงรถก็สวยนะครับ ด้านหน้าต่ำกว่าด้านหลังอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบมิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าเผื่อในการบรรทุกเผื่อในการออฟโรดนะครับ แล้วก็มีสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ BP-51 นะครับ ติดต่อที่ TopPower Service บางแสนชลบุรีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งแบบมืออาชีพนะครับ และบริการหลังการขายของเรานะครับ ดูแลกันแบบยาวๆไป สินค้าตัวนี้รับประกัน สาม ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วพบกันที่ TopPower Service บางแสนชลบุรี ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ